สวัสดีค่ะ ขึ้นใหม่แล้วนะคะ ขึ้นใหม่แล้วนะคะ กูดอยู่ไหนอะลูกกูด ดูอยู่0คน อ้าว ไม่เห็นคอมเมนต์ อ๋อ นี่ไงวิ่งตามมาเจอแล้วลูกเจอแล้วเอากูดมาแล้วขึ้นมาแล้วโอ้ยอันนี้เจ้าใหญ่ นั่งพิงตรงนี้เลยสบายสบายเดี๋ยวเอาตัวนี้อ่านเอาตัวนี้อ่านได้ไหมนะกูดนะ ไม่ย้ายแล้วแต่อันนี้ AS ลูกอันนี้ AS อันนี้ 2 อยู่นี่เนี่ย 2 ห่วยมาก นะคะเดี๋ยวย่าจะเอามือถืออ่าน เดี๋ยวนะจะเอามือถือตัว 2 อ่าน ว่ามันจะขึ้นไหม เนี่ยมันหมุนติ้วติ้วเลยมันยังหมุนอยู่เลยเนี่ย มันยังหมุนอยู่เลย ฮัลโหลอุ้ยหน้าดำหน้าดำใช่ แต่ภาพมัวมัวใช่อันเนี้ยมันมัวอันนี้มันแท็บเล็ตมันรุ่นโบราณแล้วอ่ะกูด อันนี้มันแท็บเล็ตมันรุ่นโบราณมันปรับอะไรไม่ได้เดี๋ยวย่าลองจะเอาอันนี้ดูว่าจะอ่านได้ไหม นะว่าจะอ่านได้ไหมภาพอันนี้มันมัวแหละเพราะว่าแท็บเล็ตมันจะไม่ คือมันจะไม่นั่นเดี๋ยวลองมาทางนี้หน่อย มันก็มัวแหละเพราะภาพอันนี้มันจะไม่ชัด มันจะตกบันไดสินั่งตรงนี้เดี๋ยวขยับไปอีกนิดสิ เดี๋ยวย่า มาจะเปิด ไปก็ไปเดี๋ยวก็จะนั่นอีก เดี๋ยวดูนะดูซิได้ไหม เอา เอ้ยได้ไหม ไฟมันเปิดไม่หมดมันมีสวิตช์อยู่ตรงนี้แค่นี้อ้าวยิ่งมัวยิ่งมืดเลยหน้ายิ่งมืดเลยกูดเอ้ย ได้ยังคุยได้ค่ะคุณย่าเอาคุยได้คุยได้ นั่งอยู่บันไดนั่งแอบอยู่บันไดเพราะมันไม่มีที่จะวางโทรศัพท์ ดูอันนู้นแล้วกันเพราะว่าไอ้นี้มันไม่ให้เราได้ดูเลยอ่ะอ่านในนั้นแหละแล้วคอมเมนต์มันก็จะหายอ้าวมีมาสองคนแล้วมีมาสองคนแล้วนะคะมีมาสองคนแล้วคุณปู่อยู่นู่นคุณปู่ดูก็ทำประตูอยู่ ดูก็ทำประตูนะคะ อ้ายมีมาสามคนแล้ววันนี้หน้าก็ไม่สดใสเลยนะคะ ใช่ภาพมันมัวกู้หลูกภาพมันมัวมากนะคะ ภาพมันมัวจริงๆเพราะว่ามันเป็นแท็บเล็ตตัวนั้นมันเป็นแท็บเล็ตรุ่นเก่ากึกแล้วแต่ว่าย่าเอาไปไอ้นั้นไปใช้เบอร์ AIS เนี่ยใช้เบอร์เป็น Wi-Fi ที่บ้านแต่ Wi-Fi มันก็ยังได้อยู่ที่นี่ เอาสักครึ่งชั่วโมงพอกันพอเนาะเอาไว้คุยกันแค่นี้พอนะคะ คุณปู่ก็บอกแม่ไลฟ์เลยแม่ไลฟ์เลยไหนดูซิเนี่ย อันนี้นี่เดี๋ยวมันอ่านได้แล้วมันอ่านน่าจะอ่านตรงนี้ได้แล้วแต่ภาพมัวมากแต่ภาพมัว ภาพเครื่องนู้นมัว นะคะ อุ๊ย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  นี่อันแต่วันนี้อ่านเห็นชัดอ่านตัวนี้ก็ได้ลูกอาศัยภาพนู้น เพราะว่ามันเอาภาพมัวมัวก็มัวมัวไปแล้วกันวันนี้นะคะ คุณย่าเห็น ใช่ใช่เห็นหมดแล้วลูกเห็นหมดแล้วถึงเนี่ยย่าถึง แสดงว่าย่าก็มันก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าย่าไม่ได้ให้ประแจใครเลยช่วงนี้นะคะมันจะเป็นสะอาดอย่างนี้เลย ใช่แล้วมีวันก่อนนั้นไอ้คนนั้นมันเข้ามาเห็นไหมกู้ที่บอกว่าอะไรเป็นชื่อภาษาอังกฤษอะ นั่นแหละนะคะ ก็ระวังแหละนะคะก็จะให้เฉพาะก็จะมีใครล่ะ ก็จะมีมุดแขนนั่นแหละนะคะจะมีมุดเท่านั้นแหละ อ้าว ตัวนี้ของกูดก็มีแต่ว่ากูดไม่ว่างใช่ป่ะล่ะกูดไม่ว่างใช่ไหมล่ะ ไม่ว่างก็ไม่เป็นไรเราคุยกันเอาสักครึ่งชั่วโมงกว่าๆนะ หน้าย่าไม่สวยย่าไม่ happy อ่ะหน้ามันมัวเพราะกล้องมันไม่สวย กล้องอันนั้นมันไม่ดีมันเป็นแท็บเล็ตตั้งแต่รุ่นโบราณตั้งหลายปีมาแล้วอันนู้นนะคะ ย่ามันนั่งอ่านตรงนี้ ใช่ก็มีน้องนกนั่นแหละแต่น้องนกก็คงไม่ว่างแหละช่วงนี้นะคะน้องนกก็คงจะ ต้องดูแลตัวน้องนกเองนะคะอย่างกูดก็เหมือนกันกูดก็ต้องดูคือทุกคนนะคะลูกทุกคนที่ จะเข้ามาหาย่าทุกคนต้องดูแลตัวเองก่อนนะคะทุกคนต้องดูแลตัวเองก่อน ใช่กูดใช่เลยย่าเข้าใจเลยแล้ววันนี้ เนี่ยที่รังสิตวันนี้ฟ้าสว่างมากฟ้าโปร่งนะคะไม่มีทีท่าว่าจะมีนะตอนแรกคุณปู่ว่าจะพากลับตั้งแต่นู่นแล้วตั้งแต่บ่ายโมงกว่าแล้ว ประตูเขายังทำไม่เสร็จมีอย่างที่ไหนกูดประตูเล็กอะ ประตูเล็กใช่ไหมผลักเข้าแล้วก็ไอ้ประตูรั้วที่มันจะต้องเลื่อนเป็นล้อเลื่อนใช่ไหมคะมันล้อเลื่อน ถ้าเกิดว่าคนที่เปิดประตูเล็กเข้ามาปั๊บแล้วอีกคนหนึ่งเลื่อนประตูไอ้นี้เข้าไปประตูเล็กก็หัก เพราะว่าบ้านที่ปู่กับย่าอยู่ที่โน่นน่ะ ประตูเล็กอ่ะมันจะต้องเปิดออกแต่ของโครงการนี้เขาเปิดเข้าตลกอ่ะตลกมากนะคะ กะว่าจะกลับตั้งแต่บ่ายโมงไปถึงบ้านก็ประมาณสัก บ่ายโมงครึ่งนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้พักผ่อนบางทีย่าจะชอบเฝ้าพระอินทร์กลางวันนะคะบางทีกลางคืนเหมือนตอนเช้าๆตื่นเช้าก็จะเฝ้าพระอินทร์วันนี้เลยอดเฝ้าพระอินทร์มานั่งเงกอยู่แต่ตรงเนี้ยนะคะเฟอร์นิเจอร์ก็ไม่มีมีแต่ในห้องครัวอัดเต็มไปหมดนะคะ มีแต่ห้องครัวอัดเต็มไปหมด โอ้ยแล้ววันนี้อุ้ยมีแล้วย่าแค่หนึ่งคนเองเหรอเนี่ยมีกูดคนเดียวใช่ไหมที่อยู่กับย่าแล้วก็สองคนใครนะอีกคนหนึ่งข้างบนน่ะ ไม่มีแล้วไม่มีใครเลยไม่มีใครเลยเนี่ยพอเวลาสไลด์มันลงไปมันก็หายหมดไอ้ตัว True เนี่ยสงสัยดีไม่ดีจะเป็นเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเป็น AIS ให้หมดเลย แล้วข้อมูลตรงนู้นก็หายหมด วันนี้ไลฟ์ฉุกละหุก ไลฟ์ฉุกละหุกมาก เอาขึ้นมาละ ไปหยิบน้ำไปหยิบน้ำมาค่ะค่อยๆไปหยิบน้ำ ใช่ย่าเข้าใจลูกว่าจะมาหาย่าไม่ได้ทุกวันเพราะ ความปรารถนาของย่าก็คือ เราต้องดูแล <laughs> น้องมนทา <laughs> ยังไม่กลับไม่ได้คุณย่าไปหยิบน้ำมาค่ะค่อยๆเดินนะคะ ไม่ ไปหยิบน้ำมันก็แต่ AIS มันไม่หายรับรองได้เดี๋ยวเดินได้นี่ไง เดินได้อุ้ยมาทางนี้มาทางนี้หน้าใส มาทางเดี๋ยวจะเปิดไฟให้มันสว่างใช่ AIS ไม่ต้องห่วง AIS หน้าใส อ้าวไฟ เดี๋ยวจะเปิดให้มันสว่างให้หมดเลยนี่เห็นไหมไม่หลุดเลยเดินมาตั้งไกลแล้วไม่หลุด เปิดให้มันหมดเลยมันจะได้หน้าไม่มืดไง น้องมนทาก็จะเห็นย่าอ้าวพี่มนทาก็วิ่งเหมือนกันอีเกิดอะไรขึ้นน้องกูดชัดแจ๋วเลยค่ะใช่เนี่ย AIS สงสัยจะต้องไปเปลี่ยนเป็น AIS แล้วให้ย่าไปหยิบน้ำที่ไหนล่ะกูด ย่าเอาน้ำไปไว้ไหนอะเมื่อกี้อะ เดี๋ยวนะอุ้ยจะมาทางนี้มันจะมืดนิดนึงเปิดไฟให้มันสว่างทั้งบ้านเลยเอาดิเอาดิเปิดให้มันสว่างทั้งบ้านเลย ใช่เอาแล้วอีหลอดนี้อีหลอดนี้อยู่ตรงไหน เปิดให้มันสว่างทั้งบ้าน ย่าเอาน้ำไปไว้ในห้องครัวนี่นะ เอาให้มันสว่างทั้งบ้านนี่มาห้องครัว อ้าวแล้วน้ำขวดหนึ่งย่าไปไหนอ่ะ เดี๋ยวนะให้เห็นบ้านเลยอ๋อน้ำอยู่ตรงนี้น้ำอยู่ตรงนี้ นี่คือถุงงานถักเอามาไว้ตรงอันที่จริงไม่ต้องอยู่ตรงนี้ดีกว่าไปอยู่ที่อื่นที่มันสว่างสว่างเดินให้ทั่วบ้านเลย อ้าวแล้วคอมเมนต์หาย คอมเมนต์หาย เฮ้ยตามจริงออกไปไลฟ์นี้ก็ได้ออกไปไลฟ์ มาตรงนี้สว่างหน้าสว่างหน้าสว่างไหม นี่หน้าสโอ้โห กูสว่างหรือยัง กูสว่างหรือยังอย่างนั้นย่ายืนไลฟ์ก็ได้ ไม่อ่านก็แต่คอมเมนต์ไม่เห็นน่ะ คอมเมนต์ไม่เห็นน่ะ คอมเมนต์เดี๋ยวก่อนตรงนี้มาแล้วคอมเมนต์มาแล้ว ชัดแจ๋วเลยเห็นไหม ชัดแจ๋วเลยโอ้ยขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะนี่ตรงนี้พระอาทิตย์แสงแดดมันกำลังเข้าเอาคอมเมนต์มาที่เลื่อนอีกแล้ว ต้องกดมันอยู่เรื่อยต้องกดมันอยู่เรื่อย มา สอง วิอ๋อน้องกันดายังก็ตอนแรกว่าจะพิมพ์บอกน้องกันดาขึ้นเลยตอนแรกคิดว่าจะขึ้นไม่ได้นะคะคิดว่าจะขึ้นไม่ได้ทีนี้คุณปู่บอกว่าแม่ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จนี่เห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหมพื้นบ้านสวยๆเนี่ยใครอย่าไปทำนะเห็นไหมสวยมากเนี่ย เป็นพื้น SPC flooring เนี่ยสวยมากเห็นไหม เนี่ยสวยเห็นไหมคะสวย ย่าเขาจะเอาไปทำที่บ้านนู้นให้แต่ว่าเนี่ยล้มลงมาหัวไม่แตกนะ หัวไม่แตกเพราะมันนิ่มเพราะมันนุ่มมันนุ่มมันนุ่ม มีแต่เราค่ะไม่ต้องอ่านก็ได้อ๋อได้ได้อย่างนั้นคุยไปเลยเดี๋ยวย่าพาไป ดูผู้จัดการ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 บ้านผู้จัดการบ้านเดี๋ยวย่าคุยให้ดูบรรยากาศเห็นไหมผู้จัดการบ้านจิโกะน่าดูเลยเห็นไหมเสื้อลายอ่ะเสื้อลายนะคุณปู่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ย่าเดี๋ยวมาได้ค่ะเดี๋ยวย่าคุยไปเลยนะคะย่าคุยไปเลยดีกว่าเพราะว่า คอมเมนต์มันไม่ smooth นะคะคอมเมนต์มันไม่ smooth เปิดไฟให้หมดเลยนะคะ เอ้าตรงนี้หน้ามืดโอ้ยต้องไปตรงนู้นต้องไปตรงนู้นนี่เห็นไหมไฟสวยไหม เนี่ยเขาทำไว้ให้เลยนะคะเขาทำไว้ให้เลย ดีมากมาเลยมาเลยก็เหลืออีกเยอะไหมลูกก็เหลือไหม พิมพ์บอกก็ได้เดี๋ยวย่าไม่อ่านก็ได้ นะคะ ย่าไม่อ่านก็ได้พิมพ์ไปเลยนะคะพิมพ์ไปเลย เนี่ยตอนนี้เราก็นั่งก็ได้นี่หว่านั่งก็ได้นั่งก็ได้ตรงนี้นั่งได้ ตรงนี้แอร์มันก็มาถึง นั่งก็ได้ตอนแรกว่าจะทำไอ้นั้น นั่งหน้ามันก็ใกล้ๆเลยไม่นั่งดีกว่าเดิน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 มันนั่งทำไมเดี๋ยวมันนั่น หาที่หน้าสว่างสว่าง อ้าวน้องมนทามาแล้วมาแล้วมาเอ้ยอย่างนี้น่าสว่างเลยเนาะเอาอย่างนี้ยืนสักประมาณ40 30 40 นาทีนะคะ กูดเลยแต่ อ้าวเหรอ ไอ้หลักกิโลกูดถึงแล้วเหรอ โอ้โหเยี่ยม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 เลย เยี่ยมเลย มาเดินบนทางด่วนให้ย่า <laughs> อุ๊ยคุณหมอมีมือเดียววันนี้ย่าอยู่นอกสถานที่มาให้เขาปรับรั้วให้บ้านลูกชาย แล้วกลับบ้านไม่ทันกลับที่ไอ้มันธนาไม่ทันคุณหมอขอบคุณนะคะเนี่ยได้ของคุณหมอแหละนะคะได้บ้านหมอสอน YouTube มาให้บอกให้ย่าไปค้นหาใครเจอหมดเลย นี่ย่าเปิดไฟให้มันสว่างหมดเลยหน้าย่าจะได้สว่างเพราะแท็บเล็ตตัวนี้มันต่ำกว่ามือถือสวัสดีครับย่าขอบคุณนะคะหมอบ้านหมอสอน YouTube ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากไอ้น้องมนทาก็ดูแลหัวใจดูแลหัวใจนะคะเดี๋ยวให้เห็นคุณปู่เดี๋ยวคุณปู่เขาบอกว่านี่ แม่ขนาดจี้นะขนาดจี้มันยังทำไม่ถูกเลย หมอสอน YouTube สวัสดี น้องมนทาไปดูนะคะเดี๋ยวไปดูซิปู่อยู่ตรงไหนพาไปดูปู่ทศคนเนี้ยบไปไหนแล้วไม่รู้ ยังอยู่นี่ไง <laughs> นั่นไง เดี๋ยวไปห้องนู้นเอ้ยแต่ไปห้องนู้นมืดอะไม่เอาหน้ามืดไม่สวยหน้ามืดแล้วไม่สวยเนาะคุณปู่ขากูคิดถึงคุณปู่นะเจ้าค่ะเดี๋ยว AS ไม่หลุด AS เยี่ยมเดี๋ยวป้าเดี๋ยวย่าจะไปเปลี่ยน AS นั่นคุณปู่เข้ามาแล้วกูดบอกว่าคุณปู่ขาได้เห็นนะเนี่ยอ้าวหายคุณปู่ขา
ใคร
กูดคุณปู่ขานะคะคุณปู่ขา คิดถึงคุณปู่ค่ะ
บอกคุณปู่วันนี้ไม่ว่างเลย
คุณปู่ไม่ว่างคุณปู่จิโกเห็นไหมลูกเห็นไหม <laughs> จิโก จิโกน่าดูเลยจิโกเอาให้เห็นแต่ข้างหลังเห็นแต่ข้างหลังคุณปู่ขานะคะเดี๋ยวมาได้เจอลูกเดี๋ยวก็มาหาคุณปู่ได้นะ เนี่ยเมื่อวานนี้เอาไอ้เจ้าสองตัวนั้นไอ้เจ้าวากิวกับเบคอนมาไว้ในห้องนี้ แต่ว่ามันตรงนั้นมันเรามาตรงนี้ดีกว่า เย็นสบายกว่าเพราะห้องนั้นไม่ได้เปิดแอร์ นะคะ กูดก็ดูแลหัวใจกูดก็ทักทายคุณปู่นะคะ ว่าแต่ว่าจะไปกันยังไงจะมาวันไหนอะไรก็นัดกันละกันนะคะ บ้านหมอสอน YouTube ขอบคุณย่าขอบคุณมากนะคะย่าได้อะไรจากบ้านหมอสอน YouTube เยอะมากนะคะเยอะมากนะคะ แต่ก็พยายามจะเข้าไปดูจะเข้าไปหาแต่ทีนี้บางที เนี่ยก็ต้องเร่งงานเนาะเราทุกคนเราต้องรู้ว่าเราต้องเร่งงานส่งเขาเพราะถ้าเราไม่มีงานส่งเขา เราอาศัยบ้านเขาอยู่อ่ะเราก็ต้องมีงานส่งเขาใช่ไหมคะ ทุกคนย่าถึงบอกไง ว่าทุกคนน่ะจะต้องหาคอนเทนต์ดีๆจะต้องหาอะไรดีๆมันถึงจะไปได้ ซึ่งบางคนก็บอกว่าอ้าวก็ไม่ได้มาทำเป็นอาชีพก็ใช่ก็เข้าใจว่าบางทีไม่ได้ทำเป็นอาชีพแต่เราต้องการทำเพื่อความสนุกของเราเพื่อได้แบบยังไงล่ะ ของย่าเนี่ยเจตนาก็คือนี่แหละเก็บไว้ให้เนี่ยไอ้เจ้าลูกหลานต่อไปในอนาคตเพราะเขาบอกว่า YouTube มันสามารถเก็บอะไรได้ให้เราเยอะแยะถ้าเราไม่ผิดกฎอะไรของเขา บ้านหมอสอน YouTube กลับไปเลยปิ้วปิ้วเนาะเราไปด้วยกันเนาะเนาะเนาะคุณวาลิศเนาะเราไปด้วยกันเลยว่าแต่ว่าเอ๊ะวันนั้นมันเคยเข้าไปดูคุณวาลิศอยู่ช่วงไหนนะอยู่แถวอนุสาวรีย์หรือเปล่า ที่ทำงานน่ะอันแถวอนุสาวรีย์ชัยหรือเปล่าคะ รู้สึกเห็นตึกเคยเห็นตึกที่ว่าโพสต์มาในคลิปอะ ย่าก็ไม่แน่ใจเพราะว่ากรุงเทพไอ้ข้างในไม่ค่อยได้เข้าไปบ่อยนะคะไม่ค่อยได้เข้าไปบ่อยหรอกก็อยู่ละแวกนี้แหละชานเมืองปริมณฑล นั่นยังทำไม่เสร็จนะคะนะประตูยังกลับไม่เสร็จ มีอย่างที่ไหน เอาประตูเปิดเข้าอ่ะแล้วเวลาเลื่อนประตูใหญ่มาก็ชนกันปึ้งหัก หัก อ๋อคุณบ้านหมอสอน YouTube อยู่สุขุมวิท39สุขุมวิท39ก็ขึ้นทางด่วนแจ้งวัฒนะลงปุ๊บเลยนะคะไปก็ไปง่าย เวลาย่ามานี้ก็ย่าก็ขึ้นตรงไอ้ แต่วันเวลาปู่กับย่ามาจะมาจากบ้านน่ะจะมาตรงไอ้จากราชพฤกษ์อ่ะ จะมาทาง346ตรงมาเลยแล้วก็ตรงมาที่นี่เลยนะคะตรงมารังสิตนี้เลยง่ายผ่านไอ้โรงพยาบาลเซนต์ไอ้อะไรนะ เซนต์คาร์ลอสน่ะนะคะ ตรงนั้นน่ะแล้วก็ตรงมาเลยง่ายมากแล้วก็ถ้าไปตรงไปนี้ก็ไป ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตได้ง่ายๆนะคะ ก็ตรงอยู่ตรงนี้ก็สบายกึ่งกลางก็ไม่ได้ไกลนะคะ คอมเมนต์หาอีกแล้วกลับมาดีคะคอมเมนต์ต้องกดตรงนี้มันถึงจะขึ้นนั่นไงรู้วิธีแล้วแต่ว่าไอเนี้ยมันหน้ามันไม่สวยเหมือนในไอ้นั้นมันไม่สวยเหมือนในมือถือเนาะมันไม่ใส โอ้วันนี้อยู่39ไม่ถามเนาะว่าอยู่โรงพยาบาลหรืออยู่ตรงไหน ไม่ <laughs> ถามดีกว่านะคะไม่ถามดีกว่าละลาบละล้วงเกินไป แล้วก็อ้าวคุณละไม้คุณละไม้ย่าไม่ได้อยู่ในบ้านย่าอยู่นอกบ้านอ๋อก็อยู่ในบ้าน <laughs> ไม่คือนอกบ้านที่เราอาศัยอยู่นะคะเนี่ยมาดูเขาทำเขาปรับรั้วนั่นยังไม่เสร็จเลยตั้งแต่ 11 โมงแล้วยังทำกันอยู่ก็ถึงกลับบ้านไม่ทันไงกลับบ้านไม่ทัน แต่ผมก็ไปหลายที่ครับนะคะหลายที่คณะคุณละไม้คุณละไม้ตกลงหายดีแล้วนะคะกดเอามากดไลค์ขอบคุณมากนะคะอุ้ยมีสี่ดวงใจนะคะแสดงว่าที่เขาเข้ามาเนี่ยไม่ได้ ก็มีหลายคนแต่ว่าทำไม love ย่าแค่3แต่ไม่เป็นไรเราได้คุยกันเนาะเพราะว่าย่าไม่ได้มุ่งหมายไปตรงนี้อยากมาคุยอยากมาสื่ออะไรให้นะคะคือบางทีก็อยากจะสอนเหมือนบ้านหมอสอน YouTube แหละนะคะว่าถ้าเราตั้งใจจะเข้ามาตรงนี้นะคะจะมาใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ ไม่ให้สมองเสื่อมหรืออะไรเราก็ต้องเขาเรียกอะไรกระตือรือร้นที่จะทำนะคะที่จะทำไม่ใช่ว่า แบบเช้าชามเย็นชามอะไรอย่างเงี้ยงานอะไรก็ตามเนาะถ้าเกิดว่าเราตั้งใจทำ จะหวังผลประโยชน์หรือว่าจะไม่หวังมันก็ต้องตั้งใจทำเนี่ยย่ามานั่งอยู่ตรงเนี้ยนะก็ถักเสื้อได้เยอะแล้วนะได้ไป3ประมาณวนรอบตัวก็ได้ 3-4 แถวละ คือมันไม่มีอะไรต้องนั่นไงแต่ว่าคลิปอะโหลดยังไม่ได้เมื่อเช้าเลยสะสมจัดการไปเลยทั้ง3คลิปเพราะเมื่อคืนตื่นมาตี 4 ตี 4:30 ตี 4:30ก็เอาผ้าใส่เครื่องเรียบร้อยแล้วก็นั่งทำคลิปแล้วก็ลงเพราะไม่งั้นถ้าเกิดมาที่นี่มันยังไม่ได้ติดเพราะว่าเขากะจะมาอยู่กันมันปีใหม่ หลังปีใหม่ไปตอนนี้ก็ตกแต่งเมื่อวานนี้ interior ก็เข้ามา interior ก็เข้ามาคือไม่ให้เขามาทำในนี้ให้เขาทำในที่ของเขาแล้วก็ให้เขายกเข้ามาแล้วประกอบในนี้เลยนะคะให้เขาประกอบในนี้เลย แต่มันดีอันอย่างหนึ่งอันนี้มันปลูกไทรเกาหลีให้บังสายตาดีมากเลยนะคะเดิมดีมากไม่ถ้าหันไปแล้วมันจะย้อนแสงย่าไม่หันไปดีกว่าหันมาทางนี้ดีกว่าเพราะว่าให้แสงมันเข้าทางนี้ใช่เพราะทางนี้เป็นทิศตะวันตก เป็นทิศตะวันตกก็เหมือนที่บ้านแต่ว่ามันหันหน้าสลับกับบ้านนู้นบ้านนี้หันหน้าทิศใต้แต่ก็ด้านข้างจะเป็นทิศตะวันตกแดดส่องนี่ก็แดดนะคะเนี่ยแต่ตอนนี้อ้าวน้องนกมาแล้วอูน้องนกมาแล้วรับรองได้รับรองได้อันนี้ต้องเยอะๆเยอะๆเยอะๆแน่ๆเลยใช่ไหมเยอะๆอ้าวคอมเมนต์หายกดตรงนี้ก็อ้าวมาอีกแล้วมาอีกแล้วนะคะ น้องนกเมื่อวานย่าขอโทษนะเมื่อวานย่าก็ไม่ได้ขึ้นเลยเห็นใช่ไหมย่าไม่ได้ขึ้นเลยปกติย่าขึ้นไปแล้วนะวันนั้นไปขึ้นบ้านน้องหนูขึ้นไปแบบ ใครก็บอกว่าขึ้นยากขึ้นยากไม่ยากเลย ขึ้นครั้งเดียวโป๊ะขึ้นไปได้เลยนะคะย่าขึ้นได้แต่ว่าวันเมื่อวานนี้ย่าไม่ได้อยู่บ้านวันนี้ก็ยังอยู่นี่อยู่บ้านน้อง ยังไม่เสร็จยังไม่ ให้เข้ามาแก้ประตูคุณปู่บ่นใหญ่เลยอย่าให้น้องนกไปดูคุณปู่คุณปู่บ่นใหญ่เลย บ่นใหญ่เลยนะคะคุณปู่บ่นใหญ่นู่นอยู่ข้างนอกนู่นเสื้อลายเสื้อลายเสื้อลายเนี่ยแก้ตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยประตูเนี่ยดูสิคะนะ แก้ตั้งแต่เช้าแล้วประตูบานเล็กๆแค่บานเดียว แก้ตั้งแต่เช้า แต่ก็ไม่อยากก็บอกปู่บอกว่าพ่ออย่าไปบ่นเขานะเพราะปู่น่ะชอบพูดแบบว่าถ้าเกิด <laughs> นั่นไม่ได้อย่างใจเขาก็จะพูดแบบ ก็บอกพ่อเฉยๆนะพ่ออย่าไปบ่นกับเขาให้เขาทำไปเขาจะได้รีบทำให้เราให้เสร็จเราจะได้กลับบ้าน แต่วันนี้ก็ท่าทางจะไม่มีฝนเพราะท้องฟ้าตรงนี้แถวรังสิตนี่มันโปร่งมากนะคะ กระจกเขาก็ยังไม่ได้มาทำความสะอาดให้เราทีมงานพี่นกสวัสดี <laughs> ทีมงานพี่นกเอ้ยไม่ออกตรงนั้นแล้วหน้ามืดนะนักพูดนะไม่ออกเจ๊ปุ๊กมาแล้วเจ๊ปุ๊กย่าอยู่ข้างนอกนะวันนี้ย่าอยู่ข้างนอกอยู่อีกบ้านหนึ่ง นะคะอยู่อีกบ้านหนึ่งนะคะ อ้าวคอมเมนต์หายต้องมากดไอ้ตรงเครื่องหมายอะไรนี้นั่นไงเจ๊ปุ๊กสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะเจ๊ปุ๊ก เมื่อวานนี้ต้องขอโทษทุกคนเลยย่าไม่ได้เข้าไปหาใครเลยนะไม่ต้องน้อยใจนะคะลูกไม่ได้ไปหาใครเลยทั้งนั้นเลยเพราะว่าย่าอยู่นี่แล้วก็กลับไปก็ มันจะกลับไปมันก็ไม่ทันแล้วรู้สึกว่าออกจากนี่ตั้ง4 โมงกว่าเพราะว่ามาปูไอ้นี้ไงก็ที่ถ่ายก็ที่ทำให้ลงคลิปไปให้ดูนี่ไงสวยแล้วเห็นไหมเรียบร้อยเห็นไหมเนี่ยเรียบร้อยมากเลยสวยสวยเมื่อกี้หน้าย่าก็นั่งถัก อยู่ตรงนี้เห็นไหมเขาจบอันนี้ได้สวยเห็นไหมเนี่ยมันนั่นเลยเห็นไหมมัน เนี่ยมัน smooth เลยไอ้ที่ขอบตรงเนี้ย ไอ้ขอบเขาบอกว่าขอบอะไรนะ ขอบการจบงานเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ย นะคะแล้วเขาก็เอาซิลิโคนเขาทำสวยใช้ได้ฝีมือเขาอะ